มาดูวิธีทำยังไงนะครับ ให้ส้วมหายตันนะครับ ของผมนี้ใช้หลายวิธีแล้วไม่ว่าจะเป็นโซดาไฟนะครับ ราดแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมยังตันอยู่ แล้วก็น้ำยาล้างจาน แล้วก็เอาน้ำร้อนราดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ที่อ่าพอที่จะหายบ้างเป็นบ้างก็ดีกว่าดีกว่าที่ว่าอ่าเป็นไม่หายนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีนะครับ ก็คือใช้ที่ ปั๊มนะครับ อันนี้หาซื้อได้ตามร้านเนาะ ใช้ปั๊มประมาณวันละ ยี่สิบ ครั้งก็ได้นะครับ นี่นะครับ น้ำมันก็จะแบบ อ่ากระเพื่อมนะครับ มัน เราไม่รู้ว่าข้างในท่อเป็นยังไงนะครับ ส่วนผมนี่ผมจะปั๊มวันละประมาณอ่าก่อนนอนเนาะก่อนที่ว่า อ่ากลางคืนนะครับ เพื่อที่จะประมาณ ยี่สิบ สามสิบ ครั้งเห็นแล้วยังครับ เราสามารถอ่านั่นแหละ น้ำมันก็จะลดไปอีก แล้วก็เราก็ใช้น้ำปกตินะครับราดไปนะครับ ถ้ายังติดขัดอยู่นะครับ เราก็ทำแบบนี้เรื่อยๆทุกวัน ถ้าใครไม่ขยันทำนะครับ มันก็จะไม่หายนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีก็คือใช้เขี้ยวงูนะครับ นั่นแหละวิธีหนึ่งก็คือผมยังไม่ได้ใช้เนาะ ลองแค่วิธีอ่าก็คือหนึ่งใช้โซดาไฟไม่ได้ผล สองใช้น้ำยาล้างจานซันไลต์ นะครับ แล้วก็น้ำร้อนราดก็ไม่ได้ผล นี่แหละครับ พอที่จะประคับประคองแก้แก้ แก้ยังไม่หายเนาะบอกตรงๆ แต่ว่ามันก็โอเคนะครับ สองวันดีสี่วันไข้นะครับ เดี๋ยวพยายามจะลองใช้เขี้ยวงูดู เดี๋ยวถ้าวันหลังแล้วผมจะผมใช้เขี้ยวงูแล้วถ้าได้ผลอย่างไงเนาะ เดี๋ยวจะมาลง YouTube นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ เผื่อใครที่บ้านใครเป็นเหมือนกันแล้วก็จะได้ไปทำตามเนาะ นี่ครับ เห็นแล้วยังก่อนทำเมื่อกี้กับหลังทำเนาะ มันก็ยังดีกว่าที่ แก้ไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ว่าน้ำ นะครับ ดู จะรู้สึกว่ามันลงยังลงช้าอยู่ แต่ก็ได้ยินเสียงว่าโอเค ราดลงนะครับบ้านใครนะครับมีโถเหมือนกันแบบนี้ไม่ไม่ได้เป็นวิธีแบบชักโครกเนาะแต่เป็นราดด้วยมือนะครับอ่าเห็นแล้วยังเอาใหม่นะ นี่น้ำมันยังเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าลงช้าเดี๋ยวเรามาปั๊มสักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า โอ้น้ำก็เริ่มลดแล้วนะครับถ้ายี่สิบครั้ง สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม อ่าเห็นแล้วยังครับแค่สิบสามครั้งก็โอเค น้ำก็ยังลงไปเนาะเดี๋ยวเรามาลาดดูว่ามันโอเคไหมนะครับ อ่า พยายามใช้ขันนะครับ ความแรงของน้ำมันจะมีมากกว่าใช้สายยาง ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับแก้ไขได้ระดับหนึ่งนะครับถึงแม้จะไม่สมบูรณ์นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองใช้เขี้ยวงูนะครับแยงเข้าไปดูเนาะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวถ้า ทำวิธีเขี้ยวงูแล้วเดี๋ยวได้ผลยังไงเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับก็มีปัญหายังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสวัสดีครับ